สวัสดีค่ะน้องแนทตี้ พระเครื่อง อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ แล้วนะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะของหนูมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะผ้าบ้านๆนะคะท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะเราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะคะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าเหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะสามร้อยบาทนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะ นี่นะคะสวยๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สองนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะเหรียญนี้ สามร้อยบาทนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโจงวัดหน้าต่างนอกนะคะเหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ เหรียญหลวงพ่อโจงวัดหน้าต่างนอกนะคะสามร้อยบาทนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นี้เป็นเหรียญ พระอุปชากันสองสี่หก เจ็ดนะคะเหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะคุณลูกค้า เหรียญพระอุปชากันนะคะสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านี้เป็นเหรียญหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนนะคะ เหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท สนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะคุณลูกค้า ต่อไปนะคะเป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนี้เป็นพระปิดตาหลวงพ่อเดิมเหนือตะกั่วนะคะ อ่านี่นะคะ เออองค์นี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท พระปิดตาหลวงพ่อเดิมเนื้อตะกั่วนะคะสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนี้เป็นพระหล่อโบราณหลวงปู่รอดวัด บางน้ำวนนะคะ เอ่ออันนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท พระหล่อโบราณหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะคะสามร้อยบาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนี้เป็นรูปหล่อหลวงปู่สุขวัดโพ วัดโพทรายทองนะคะเอ่อองค์นี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทรูปหล่อหลวงปู่สุขวัดโพทรายทองนะคะสามร้อยบาทนะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนโทรมาปิดกับหนูได้นะคะคุณลูกค้า ต่อไปนะคะเป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้าเป็นพระปิดตาหลวงพ่อ หลวงปู่สัง วัดนากันตมนะคะหลวงปู่สังวัดนากันตมนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ พระปิดตาหลวงปู่สังวัดนากันตมนะ นี่นะคะสามร้อยบาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนี้เป็นเหรียญอรุณเทพบุตรนะคะวัดกลาง วัดบางกะพ้อมนะคะเหรียญอรุณเทพบุตรวัดบางกะพ้อมองค์นี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท นี่นะสนใจโทรมาปิดได้นะคะเหรียญสวยๆเลยนะ สามร้อยบาทนะคะคุณลูกค้า ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนี้เป็นพระสมเด็จหกชั้นนะคะองค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท นี่นะคะ สวยๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะสี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนี้เป็นพระรอดกุลำพูนนะคะพระรอดกุลำพูนสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าองค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทนะ นี่นะคะพระรอดกุลำพูนนะคะสี่ร้อยบาทนะคะสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะคะคุณลูกค้า นี่นะคะสวยๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามนี้เป็นพระปิดตาผงคุกลักหลวงปู่ภูวัดท่ารอดนะคะเอออันนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาท หลวงปู่ภูวัดท่าล่อนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะ ผงคุกลักนะคะพระปิดตาผงคุกลักนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่นี้เป็นพระขุนแผน พระขุนแผนหน้าอิฐวัดใหญ่ชายมงคลนะคะองค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทนะคะคุณลูกค้า สวยๆกันเลยนะ สนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะคะ พระขุนแผนหน้าอิฐวัดใหญ่ชายมงคลนะคะสี่ร้อยบาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้านี้เป็นพระยอดขุนพลกุกูเหล็กนะคะพระยอดขุนพลกุกูเหล็กองค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทนะ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะอุ้ยสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้า ชอบโทรมาปิดกับหนูได้นะ ถ้าไหนสนใจนะโทรมาปิดได้นะคะ คุณลูกค้าจะได้พัดสวยๆไปครอบครองนะ <laughs> ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่นี้เป็น ล็อกเก็ตหลวงพ่อปานนะคะล็อกเก็ตหลวงพ่อปานนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท สวยๆเลยนะคะสวยมากๆเลยนะคุณลูกค้า สนใจโทรมาปิดได้นะคะ ล็อกเก็ตหลวงพ่อปานสี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนี้เป็นบ่วงนคราชนะคะบ่วงนคราชนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสนใจก็โทรมาปิดได้นะ นี่นะคะเป็นบ่วงนคราชนะคะ อืม สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ คุณลูกค้าสวยๆกันเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบแปดเนาะ เป็นรายการสุดท้ายนะคะ เอ่อ รายการที่สิบแปดนี้จะเป็นพระสังกัจจายจุ้ยเจียนะคะ สีในนี้มันออกเข้มๆนะคะในกล้องนะ อืม เออองค์นี้มาพระสังกัจจายจู้เจียนี้หนูเอาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะ นี่นะคะ สวยๆกันเลยนะคะ คุณลูกค้า สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ องค์นี้ นี่นะ เป็นจู้เจียนะคะ คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะ สวยๆเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะของ อี พี ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นี้นะคะ น้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะ คนหนูมีแต่พระสวยๆเลยนะ พาบ้านๆนะคะ ท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะ คุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ